ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ถัดมาก็จะเป็น นะครับบริวารนะครับองค์ปู่ ปาริจิตนาคราชนะครับบันไดขึ้นทางด้าน หน้า ซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระ เป็น นาคประจำวันเสาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนาคประจำวันพุธกลางคืน ศาลพระพรหม ศาลตายาย อันนี้ก็เป็นนาคบริวาร ประจำวันอังคาร นาค บริวาร ประจำวันศุกร์ นี่นะครับ นะครับเราก็ผ่าน ดูมาแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนทางเข้า นะครับส่วนท้ายนะครับ ของปู่นะครับส่วนท้าย อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับป้าย ช่อง YouTube นะครับลุงพลป้าแตน Family นะครับ นาค บริวาร สีเขียวประจำวันพุธ อยู่บันไดนะครับทางทิศตะวันออก นาคบริวาร สีเหลือง อันนี้ก็อยู่บันไดนะครับทางทิศตะวันออก
เป็นปั๊มแรงดันจะพัง ต้องเปิดให้เต็มแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็น นาคบริวารนะครับบันไดทางขึ้น
ว้าย
ด้านหน้าด้านทิศตะวันออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นประจำวันพฤหัสบดี
อะไรมากใจ พี่แอนไอ้นี่หน่อย เอาป้ายนี่มาแขวน
อันนี้ก็จะเป็น นะครับสีแดงนะครับสีแดงประจำวันอาทิตย์นะครับ มาจากทางใดเนาะครับเนี่ย
ครับครับโน้
นี่นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ
โน้โน้เอาไปไหนละ ไอโพนี่
ไปตรงไหนแขวนตรงไหนลูก แขวนตรงไหน
ลด ลดลดลงบ้างก็ได้คำชมน่ะ
แขวนตรงไหน
บางทีแค่คำนึงแบบผมมีมีมีกำลังใจเอาติดป้ายตัวนี้หน่อย
ปู ปูยศสุวรรณ อันนี้ปู่ยศสุวรรณนาคา แม่ย่าโสระพีโสระภา ปู่ปริจิตนาคราช องค์จำลองนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่ ศาลาประชาคม ลานปู่ปาริจิต ที่มองเห็นนี่ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับสวนหย่อม สวนหย่อม อันนี้ก็เป็นโดมนะครับ โดม
แล้วก็ตัวเก็บอยู่หันนะ
ที่ไม่พลอยห้องบ่
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องส้วม
กวาดอยู่ผม
บอก
อยู่หลังเพื่อนน่ะไปเอาได้ไหม
ที่มันหน้าตาดีถ้าเข้าเห็นเด้อบัด
นะคะพ่อฟื้นก็ จะทำอะไรเนี่ย มีบันไดลิงนะคะ มีบันไดลิง ระวังมันมืนอันอันไหนได้พอเอ้ยเจ้าตังให้มันเซิงๆเลย
ฮะ
มันสิมืนอันนี้หามืนสังกะสีตั้งให้มันเที่ยงเที่ยงฮะเออมันแนวนั้นล่ะมันสิแนวนั้นล่ะ มันแม่นหัวไปหางหางไปหัวบ่เนาะ พ่อฟื้นจะติดป้ายอะไรนะคะทุกคน เอาลวดก็ได้
ตัวนี้แล้วก็ ล็อกไว้ด้วย
เอาละเอาละอย่าขึ้นสูงปานหัน
โอ้คือจิตสูงเนี่ยวะ มันระดับสายตา ระดับสายตา
ติดขึ้นผุดเลยบ่เดี๋ยวนี้
ตุลูดกับพูดเลย
เออเจ้าระวังแล้วตะลูดนั่นไหล
ตุลูดกับตึ้ม
<laughs> ตึมมาแล้ว
อันเนี้ย ฮ่า
ฮ่าฮ่า
ว่าเล่นบ่ได้ตัวนี้
ห้วยห้วยห้วย พ่อคอยเสียว นะคะ ติดป้ายเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายอะไรคอยดูนะคะ
บ่ต้องให้ก็ได้ดอก
อืมบ่หอยละ เอาลงมาดิ
บ่คักแต่เรามาขึ้นเอา
<laughs>
บริเวณนี้เป็นจุดถ่าย ทำคลิปของ YouTube คือว่าบริเวณนี้
บริเวณร้านกาแฟบ่ <laughs> เอาลงลงเอาเอาบันไดเจ้าออกเด้อเจ้าก็สิได้อ่านแหม
มามาหามาเลย
บ่หามละ
หามไปพูด
<laughs> มึก
วัดอะไรลงกระเทินแหละ
วัดอันไหน
อันนี้ป้ายใหญ่
โอ้ ให้คอยไปปลดอันนั้นน้ำอีกเดี๋ยวนี้
ๆบ่ได้หามช่อยนี่เสียดอก
โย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